ลิงน้อยเจ้าปัญญาตอน ฟ้าผ่าวิถีอิเล็กตรอน หินสีครามบนปราสาทลอยฟ้าดึงดูดสายฟ้าลงมานับครั้งไม่ถ้วน แม้กระทั่งฝนที่ตกลงมาก็กลายเป็นฝนกรดกัดกร่อนใบไม้ จิงประกาศว่าเราต้องเข้าใจพลังนี้ก่อนที่ป่าจะพินาศ จิงเอาไม้แห้งแตะหินสีครามเกิดประกายไฟวิ่งตามมือโดยบังเอิญเขาจึงทดลองกับวัสดุต่างๆ วัสดุบางชนิดยอมให้พลังไหลผ่านได้ จิงจึงวางแผนสร้างเครื่องดักฟ้าผ่า จากกะลามะพร้าวติดโลหะยึดกับเสาไม้สูง ผลที่ได้คือ สายฟ้าถูกดึงลงมาที่เสาโลหะแทนที่จะลงมาที่ปราสาท ย่าปูจอมปราชญ์ที่ปีนขึ้นมาบนปราสาทอธิบายว่า หินสีครามเป็นตัวนำยิ่งยวด พลังงานภายในคืออิเล็กตรอนที่หมุนวนเป็นกระแสเสาโลหะของเจ้าทำหน้าที่เหมือนสายล่อฟ้า ดึงดูดไฟฟ้าให้ไหลไปตามทางที่เรากำหนด ไม่หยุดเพียงแค่นั้นจึงออกแบบโรงไฟฟ้าฟ้าผ่า โดยใช้สายฟ้าจากหินสีครามชาร์จผลไม้เทวะ ซึ่งเก็บพลังงานได้ เมื่อต่อเข้ากับเครื่องปั่นน้ำพึ่งไฟฟ้า เครื่องทำงานได้โดยไม่ต้องใช้แรงสัตว์ จากการทดลองของจิงจึงสรุปหลักการไว้ว่าไฟฟ้าเกิดจากการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอน สายล่อฟ้าใช้หลักการต่อลงดินเพื่อป้องกันอาคาร พลังงานธรรมชาติสามารถเปลี่ยนเป็นพลังงานที่ใช้ประโยชน์ได้ ขณะที่ทุกคนกำลังดีใจหินสีครามก็ระเบิดแสงจ้า และดูดกลืนปราสาทลอยฟ้าทั้งหลังเข้าไปในมิติคู่ขนาน จิงและเพื่อนสัตว์ล่องลอยบนแพกลางอากาศล้อมรอบด้วยเกาะลอยฟ้า และสิ่งประดิษฐ์แปลกประหลาด ในมิติใหม่ที่วิทยาศาสตร์และเวทมนต์รวมเป็นหนึ่งจิงจะค้นพบหลักการอะไร ติดตามได้ในตอนต่อไปเร็วๆนี้